วันนี้เนี่ยด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นศาลพ่อปู่เขาอึมครึมที่เราเคยพูดในเรื่องของคลิปต่างๆว่าการที่เข้ามาเขาอึมครึมเนี่ย นอกจากศาลเจ้าพ่อหัวช้างนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยศาล
ใช่ นี่แหละ
ในเรื่องของพ่อปู่เขาอึมครึม เมื่อกี้คลิปคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คงได้เห็นปาฏิหาริย์ของศาลเจ้าพ่อหัวช้างนะครับว่า
ใช่
ท่านไม่ยินยอมให้เราถ่ายรูประยะใกล้นะครับก็เลยให้ในเรื่องของ แตนนะครับแตนยวง ออกมาไล่ <laughs> นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็โดนโดนโดนต่อยมานะครับแต่เราก็ใช้แร่เขาคึมเนี่ยดูดในเรื่องของพิษออกมา
แต่ก็หาย
นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นในเรื่องของศาลเจ้าพ่อเขาคึม วันนี้ผมก็เลยอยากจะให้ทาง ปู่แช่มนะครับ ตำนานเขาคึมเนี่ยเล่าความประวัติความเป็นมาในเรื่องของศาลเจ้าพ่อเขาคึมเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่า มีที่มาที่ไปยังไงครับ
ก็ศาลอันนี้ว่าปลูกเมื่อ นานละ จำไม่ได้ว่าปลูกเท่าไหร่ว่าตรงที่ยืนเนี่ย มันเป็นห้วยขาดอยู่ แต่ตอนนี้มันเป็นถนนเขาสร้างมาแล้วมันทำใหม่ ก่อนถ้าใคร รถใครคนไหนจะวิ่งมาไว้เปิดแอร์อะไรนะไปไม่ได้หรอก ดับอยู่ตรงนั้นแหละ จนมาเขาปลูกศาลขึ้นมาเนี่ยหมายความว่า คือเรารู้ว่าอ๋อศาลเจ้าพ่อเขาคือ ศาลตายายยายกะลาตากะลีก็ว่ากันสมัยเก่าอะนะ
ครับ
นั่นแหละก็เรียกว่าตายายแล้วก็ปู่เขาคือ อยู่ด้วยกันนี่แหละ การศาลด้วยกันสามสามที่ ก็คือ ศาลอันนี้เป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์ใครกลับมาก็ผ่านมาก็ต้องยกมือไหว้หรือเปิดแก บ้าง เพราะเป็นศาลเก่าแก่เมื่อก่อนเป็นศาลไม้ เมื่อสมัยหลายสิบปีมาแล้วสามสิบปีเป็นศาลไม้ผุ
ครับ
คนที่สร้างนี่ก็ตายไปแล้วก็อยู่ตรงเนี้ยก็อยู่เนี่ย
ครับ
เห็นบ้านเขาอยู่เนี้ย บ้านเก่านะแล้วก็เริ่มเพื่อใหม่นี่ก็ เขาก็ร่วมเอ่อเพิ่มสร้างขึ้นมา เป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ ก็
คือตอนที่ผมมาใหม่ๆเนี่ยด้านหลังจะเป็นศาลไม้นะครับจุด
หา
อยู่ที่พงไม้นี่แหละครับแต่ตอนนี้เขาก็ได้มีการ
ครับ ปรับปรุงใหม่
สร้าง สร้างเพิ่มเข้ามานะครับ
ปรับปรุงใหม่
แล้วด้านหลังของผมเนี่ยถ้าเรามองจากไปเนี่ยเราจะเห็นภูเขาอยู่ลูกหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ ตรงนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าเขาเขาคึมนะครับ
ใช
ซึ่ง่ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใคร เข้าไปในเขาคึมเนี่ยนะครับจะต้องทำการสักการะนะครับ
ศาลอันนี้
ของเจ้าพ่อเขาเขาคึมก่อน
ศาล เขาคือมีงูใหญ่อะไรเนี่ย
นะครับ ซึ่งตรงนี้ที่ผมเคยบอกในคลิปว่าถ้า เราตอนที่เราขอเนี่ยถ้าเราปักในเรื่องของธูปไม่ลงนั่นแสดงว่าท่านไม่อนุญาตในการที่จะขึ้นเขาไป นะครับ ตรงนี้ก็อยากจะฝากบอกว่าถ้าเกิดใครที่ขึ้นเขาอึมครึมนะครับ
มา
ต้องสักการะทั้งสองศาลเลย
มาก่อน
นะครับ
หรือ
เพื่อความปลอดภัยในการที่เราจะขึ้นไป เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศนะครับอของเขาเขาอึมครึมนะครับ แต่ว่าจะเป็นเขาอึมครึมที่เป็นลูกเล็ก ลูกแรกเลยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเดินตามผมมานะฮะ
ตามไปเลยขึ้นลูก ตามไป พูด
นะครับ
เอาไว้
ด้านขวามือครับ
ไหว
จะเป็นในเรื่องของเขาอึมครึมนะครับ ซึ่งเราเราจะมีทางทางเข้าไปนะครับ โดยที่เดินเดินจากถนนตรงนี้เข้าไป นะครับ นะครับ แล้วข้างๆของก่อนจะขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเป็นเมื่อก่อนจะเป็นในเรื่องของคูน้ำที่ล้อมรอบเขาเขาอึมครึม แต่ว่าเขาเขาอึมครึมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ถ้าเรามายืนอย่างเนี้ย เราจะไม่เห็นในเรื่องของหมอก แต่ถ้าเกิดเรา เราไปเอ่อยืนตรงที่ไกลๆเนี่ย เราจะเห็นเป็นหมอกสีขาวเนี่ยปกคลุมตลอดเวลา นะครับ อาถรรพ์ของ เขาอึมครึมเนี่ยมีเรื่องลี้ลับมากมาย นะครับ
โน่นเลยท่าบนอยู่ข้างบนนู่น
เขาเขาอึมครึมเนี่ยจะมีในเรื่องของความลี้ลับมากมายในเรื่องของความอาถรรพ์
เขาปูงเลย มาไหม
นะครับ เนี่ยครับ
เดี๋ยวพาไปดู
ซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับ ก็ เห็น ในเรื่องของ อาถรรพ์ต่างๆนะครับ สมัยที่ผมเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก่อนจะขึ้นเขาอึมครึมเนี่ยเขาจะเป็นคูน้ำ ใหญ่ ซึ่งสมัยก่อนเวลาข้ามไปเนี่ยเขาจะใช้ต้นมะพร้าวทอดแล้วก็เดินเดินข้ามไป แต่สมัยนี้สามารถที่จะเข้าเข้าไปได้แล้วนะครับ
ก็ ต้องพลาดเหมือนกัน
ก็ยังข้ามอยู่ใช่ไหมครับ
มันข้ามพลาด มันไงข้ามไปมัน ตอนนี้แห้งแห้งก็เดินลงได้ขึ้นได้
สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นคูน้ำ
อ่าคือน้ำน้ำมามันก็เต็มขึ้นมาเลย
ครับ ใช่ครับ
ทางรถเนี่ย
สมัยก่อนเนี่ยตอนเขาอึมครึมสมัยย้อนหลังไปยี่สิบสามสิบปีสัตว์ป่าก็ยังมีนะ
โอ้ไม่
มีเยอะเลย
มี
ในนี้ครับ
แต่ มันก็แปลกนะนี่ เนินตรงเนี้ย ที่ว่า หน่อยเป็น เป็นสนามบินข้างบนนะก่อนไม่มี
ครับ
เป็นสนามเครื่องบินลงนะ แต่นี้ไม่มีแหละ เขาลูกเนี้ยเขาเค็ม
เหมือนที่ลุงกิตเคยเล่าให้ฟังอะครับ ว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยญี่ปุ่นเคยที่เข้ามาหาแร่นะครับ
ใช่ใช่
แล้วเขาก็นานแล้วก็ยังเจอในเรื่องของรางรางรถไฟ นะครับ
อ่า
แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีทางรถไฟก็ เอาไปขายแล้ว
ครับ
ก็ไม่มีอะไร อ๋อจิตอ่า
ถ้าพูดถึงในเรื่องของความลี้ลับของเขาอึมครึมเนี่ยนะครับต้องบอกท่านท่านผู้ชมว่ามีเรื่องเล่าที่มากมายนะครับ
มากมายเยอะ
นะครับต้องให้คนที่เขา คุกคีอยู่ตรงนี้เนี่ย เล่าให้ฟังเนี่ยจะมีเรื่องที่มากมายนะครับประสบการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องแร่เขาอึมครึม ตรงนี้จะเป็นถิ่นกำเนิดในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์นะครับที่บ้านมนตาเราเนี่ย
ครับ อ่า
นำ มาเป็นเครื่องรางอันดับหนึ่งของทางบ้านมนตาเลยนะครับ
อ่าที่ว่ามุตตาไปได้เลย
ครับ ตรงนี้ก็อยากจะฝากคนสายมูนะครับว่า ของเนี่ย ของดีเนี่ยมันจำเป็นต้องค้นหานะครับ และอีกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนที่ติดขัดในเรื่องของโชคลาภเงินทองหรือแม้กระทั่งการค้าขายไม่ดีเนี่ย นะครับ ก็ต้องยืมคำของท่านอาจารย์ขงเบ้งท่านบอกว่าลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคน นะครับ
อ่า
ตรงนี้เนี่ย
ครับ
นอกจากที่เรามีในเรื่องความขยันความอดทนนะครับในการ ทำงานแล้วเนี่ย สิ่งเสริมที่เป็นมงคลสิ่งเสริมที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจำเป็นต้องมีนะครับเศรษฐีหลายท่านก็มีของดีๆติดตัว ผมก็อยากจะฝากบอกว่าเขาอึมครึมเนี่ย เป็นอีกหนึ่งสถานที่อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนสายมูแบบเรานะครับที่จะมี ในเรื่องของดีของขลังนะครับติดตัวนะครับ อันนี้เนี่ย พ่อมีอะไรจะฝากให้ท่านท่านผู้ชมไหมครับ
อ๋อก็อันนี้ก็ คือถ้าจะได้ของแท้ของดีจากแร่ธาตุของคุณ ก็ที่บ้านมนตรีแล้วไปได้เลยครับ
ครับก็
ที่นั่นเรามีครับ
ครับก็คือถ้าเกิดใครมีโอกาสมาเข้าทางเข้ามาที่เขาอึมครึมนะครับก็อย่าลืม
ของ อ่า
แวะหาพันแช่มนะครับ
ครับ
หรือพ่อปู่เขาอึมครึมหรือคุณใบเงินก็ได้อันนั้นเรา
ครับ อ่า
เราก็จะได้ในเรื่องของของแท้นะครับ หรือถ้าเกิดคนไหนไม่ไม่สะดวกก็ติดต่อทางบ้านมนตาทุกทุกสาขาได้นะครับ
ครับ อ่าใช่ทุกที่เอ่อทุกเวลา
ครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ฝาก
ครับ
บอกทุกคนเลยว่า ฝากบอกว่าเขาอึมครึมเนี่ยนะครับ
ครับ
เทือกเขาแห่งความลี้ลับนะครับยังมีอะไรที่คุณน่า ศึกษาแล้วก็ค้นคว้าอีกเยอะนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ